สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับและท่านผู้ชมที่รับชม ผ่านทางช่องทาง Facebook แฟนเพจธรรมชาติวัฒนธรรมประเพณีที่ท่องเที่ยวนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับนำทุกท่านมา เข้าแปลงมันนะครับฉีดพ่นน้ำหมักขี้หมูอีกในรอบตอนเช้านี้นะครับกับบรรยากาศดีๆหมอกนะครับหมอกลงดีมากเลยนะครับบรรยากาศนะครับ ก็น่า ฉีดพ่นมากนะครับเพราะว่าหมอกนะครับหมอกลงอย่างเต็มที่เลยนะครับบรรยากาศดีๆนะครับตอนเช้าในเช้าของวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการติดตาม Subscribe คือกำลังใจของบาซนนะครับท่านผู้ชมนะครับ มาดูกันเลยนะครับกับการฉีดน้ำหมักขี้หมูในเช้าของวันนี้นะครับท่านผู้ชม เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับ วันนี้นะครับคลิปนี้ภารกิจนี้นะครับกับบรรยากาศดีๆตอนเช้านะครับท่านผู้ชม กับการฉีดน้ำหมักขี้หมูนะครับ เพื่อให้มันสำปะหลังได้ถอดยอดยาวนะครับมีความแข็งแรงนะครับ หัวใหญ่ยาวดกนะครับ คือสูตรสำเร็จ ของน้ำหมัก ขี้หมูนะครับท่านผู้ชมนี่มันสองเดือนนะครับได้สองเดือนแล้วนะครับ ฉีดตอนเช้าบรรยากาศดีแบบนี้นะครับน่าฉีดมากนะครับท่านผู้ชมน่าเข้า สู่ไร่มากนะครับน่าเข้าแปลงมันมากนะครับกับบรรยากาศตอนเช้าๆที่บรรยากาศดีๆนะครับหมอกนะครับ หมอกปกคลุมนะครับ เหมาะกับการฉีดพ่น ปุ๋ยทางใบให้กับมันสำปะหลังอย่างมากนะครับ อาศัยน้ำหมอกเป็นสารจับใบให้กับ ปุ๋ยทางใบนะครับท่านผู้ชมเหมาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในการติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บอสนอัปเดตนะครับท่านผู้ชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ